ปฏิปทาอันงดงามและคุณความดีอเนกอนันต์ที่ทำไว้กับพระพุทธศาสนาของครูบาเจ้าศรีวิชัย เป็นสิ่งที่ยากจะลืมเลือนไปจากความทรงจำของชาวล้านนา ตลอดถึงประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะด้านถาวรวัตถุที่ท่านเดินทางกว่า หก จังหวัดทั่วภาคเหนือ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดกว่า สองร้อย วัด ท่านใช้สังขารร่างกาย ทุ่มชีวิตในการสร้างบารมีอย่างไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อย ลูกศิษย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยยืนยันว่าในช่วงกลางวันไม่เคยเห็นท่านนอนพักเลย มีแต่ควบคุมงานก่อสร้างและนั่งสมาธิเท่านั้น ภายหลังจากที่ท่านเริ่มป่วยจากการกรำงานหนักช่วงกลางวัน ท่านต้องพักตามคำสั่งของหมอจากโรคประจำตัวของท่าน คือโรคริดสีดวงทวาร ซึ่งสาเหตุก็มาจากการที่ท่านต้องนั่งควบคุมงานก่อสร้างเป็นระยะเวลาหลายชั่วโมง ยาวนานติดต่อกันหลายปี อาการป่วยของท่านเป็นหนักที่สุดตอนที่ท่านได้เป็นประธานสร้างสะพานเชื่อมแม่น้ำปิง ระหว่างตำบลริมปิง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน กับตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีหมอฝรั่งจากเชียงใหม่ชื่อ นายแพทย์อีซีคอร์ด หนึ่งในคณะผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลแมคคอมิกมารักษาท่าน แต่ด้วยสังขารของท่านที่ทรุดโทรมลงไปมาก และโรคริดสีดวงขั้นรุนแรง ทำให้ท่านรักษาได้เพียงระยะหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้มีการสร้างพิพิธภัณฑ์อัฐบริขาร ครูบาเจ้าศรีวิชัย เพื่อเก็บรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ และอัฐบริขารต่างๆของท่าน รวมไปถึงเตียงหวาย และเตียงจำวัดที่ครูบาเจ้าศรีวิชัย ท่านได้ใช้ในขณะที่มีชีวิตอยู่